ใช้เงินแบบเดือนชนเดือนตลอดใช่ไหมครับสิ้นเดือนเมื่อไหร่ถังแตกเมื่อนั้นนะครับผมมาดู 3 เหตุผลกันครับที่เป็นแบบนั้น และมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวเลขในบัญชีด้วย เพราะอะไรมาฟังกันครับ ผลสำรวจจากกลุ่มตัวอย่างนะครับ Gen Y และ Gen Z นะครับทั่วโลกนะประมาณ 23,000 กว่าคนนะครับมีคนไทยรวมอยู่ในนั้นด้วยนะครับเพราะว่าเกินครึ่งเนี่ยใช้ชีวิตแบบเดือนชนเดือนนะครับผมแล้วก็คุณอาจจะรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้แปลกอะไรนะเพราะว่าค่าครองชีพมันก็สูงขึ้นใช่ไหมครับรายได้ก็ไม่ได้ขึ้นตามมาแบบเยอะมากๆอะไรเงี้ยช่องว่างนะครับความเหลื่อมล้ำเนี่ยทางสังคมเนี่ยก็นับยิ่งกว้างขึ้นเรื่อยๆนะผมแต่ว่าตอนนี้คนที่มีเงินเดือนสูงๆก็มีประสบปัญหานี้เหมือนกันนะครับใช้เงินเดือนชนเดือนเช่นกันมีแบบสำรวจอีกชิ้นหนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากในปี 2020 ครับในอเมริกาเนี่ยพบว่าคนที่มีรายได้น้อยนะครับเงินประมาณ 15,000 เหรียญต่อปีนะครับประมาณ 40% เนี่ยเขาบอกว่าเงินจะหมดก่อนสิ้นเดือนนะครับแต่ที่น่าสนใจก็คือว่ากลุ่มที่มีรายได้สูงนะครับประมาณ 200,000 เหรียญต่อปีเนี่ยก็เงินหมดก่อนสิ้นเดือนกว่า 32% เลยทีเดียวนะครับสิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าที่จริงแล้วเนี่ยคนที่มีเงินเดือนเยอะๆเนี่ยก็ใช้เงินแบบเดือนชนเดือนแทบไม่ต่างจากคนเงินเดือนน้อยเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นนะครับรายได้เนี่ยอาจจะไม่ใช่เหตุผลหลักนะครับที่ทำให้เราถัง